สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น ทำร้ายคุณยายใน Roblox กันนะครับยังไงไปเริ่มกันดีกว่าทำร้ายคุณยายกันเลย กดโกเลยครับกดโกโอ้หน้าแบบโคตร ยายไหนวะ โอ้โหไม่มี ยายยาย ยายยายอย่าเล่นอย่างนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ยใครทำยายวะ ยายยาย ยายยาย ยาย ยายยายโอ้ย โอ้ยเฮียยาย ยายยายเขา มาดิยาย เฮ้ย ยายไหนวะ ยายยายมาดิ คางไปโดนอะไรมายายอือ โอ้เอากูชนะ ยายใจเย็นๆกับลูกหลานหน่อยสิยาย มีอะไรบ้างวะเนี่ย
Wow.
เรียบร้อยยาย ยายถูกลวกมาดิ ยาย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 ของดียายเลย ยายไหนวะ ยายไหนอุ้ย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 เดี๋ยวยายเอากู ยายทำไมหน้ามีแต่มีดจังยาย นี่นี่ ยายยายชอบเล่นเหรอยาย มีไหมเนี่ยมีไหมยายไหนวะ มายายยายเอายายยายยายมีเอาทำใครยาย ยายจะขีดอะไรยายกินอะไรอะยาย มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย ยายกู โอ้ ยายของดียายยายไปไหนวะ เอ้ายายหาย อ๋อยายเข้าห้องน้ำ โอ้โอ้โอ้ยายกู ยายเออ โห ยายทำทำไมหน้ายายมีแต่มีดอย่างยาย ห้องน้ำไปทำไมห้องน้ำเนี่ยอุ้ยยายยายยาย เออ ยายใจเย็นๆกับหลานเลยดิยาย อู้ใครเป็นป่าอะไรวะนะ เออยาย ยายทำของไม่ดียาย ยายยาย ยายยาย ยายทำไมทำแบบนั้นยาย ฮะยายชอบทำแบบนั้นเหรอ ยาย เออเออ อ้าว ยายตุยและตายยาย ยายของดีอ้าวยายกูยายกูนอนอยู่ไหน ยาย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  เอ้า แม่ระเบิดเฉยว่ะ ระเบิดปลอมแล้วดูทรง ยายกู ยายยาย ยายปึ้งโอ้โห ยาย ยายของดีนะยาย เรียบร้อยขอ ยายยายยายอยู่ไหนวะ ยาย หลานเอาของมาให้ เอ้ย ยายของดีนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอัดคุณเออ ไอ โอ้ my god